想见你，只想见你，未来过去，
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ang Pao Channel ฝากกดติดตาม
我只想见你。
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
穿越了千口万个。
ขอบคุณมากครับ ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ตอนที่ 140/2 สี่ตระกูลอันยิ่งใหญ่ ต่อกันเลยนะครับ ถังซานกล่าวว่า นกยูงลำแพนเป็นอาวุธลับในหนังสือลับที่น่ากลัวที่สุด รูปร่างเป็นทรงกระบอกยาว 1 ชิ้น หน้าตัดมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด 3 หุ้น 2 มีปุ่ม 2 ปุ่มด้านบน ปุ่มแรกใช้เพื่อไขลานกลไก ซึ่งใช้หลักการเดียวกับเกาทัณฑ์เทพจูเก๋อ เพียงแต่การไขลานกลไกของนกยูงลำแพนนั้นซับซ้อนกว่าเกาทัณฑ์เทพจูเก๋อมาก เพียงกดแค่ครั้งเดียวกระบวนการจะเสร็จสมบูรณ์ในทันที และปุ่มที่สองใช้สำหรับการยิงขนของนกยูง ทั้งหมดมี3ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่ยากที่สุดในการสร้างคือกลไกภายใน อันซับซ้อนของนกยูงลำแพน ซึ่งประกอบไปด้วยอาวุธลับทั้งหมด 365 ชิ้น ที่จะถูกยิงออกไปพร้อมกัน โดยครอบคลุมพื้นที่หลายตารางเมตร อาวุธลับ 365 ชิ้น แบ่งออกเป็น 12 ประเภท เนื่องจากมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดอาวุธลับเหล่านี้จึงถูกออกแบบมาในรูปแบบเข็มทั้งหมด โดยเข็มแต่ละชิ้นทำจากเหล็กที่มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่าง เหตุผลที่ต้องใช้แร่เหล็กบริสุทธิ์ นอกเหนือจากต้องการพลังในการสังหารแล้ว น้ำหนักก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน หากไม่มีน้ำหนักที่แน่นอน หลังจากที่อาวุธลับถูกยิงออกไป พลังของมันจะรุนแรงมากที่สุดเมื่ออยู่ในระยะ 30 เมตร และเมื่อไกลเกิน 30 เมตรออกไป พลังของมันจะค่อยๆลดลง โดยระยะมากที่สุดคือไม่เกิน 50 เมตร ซึ่งเข็มอันเป็นอาวุธลับทั้ง 12 ชิ้นได้แก่เข็มเจาะกระดูก เข็มเปลวไฟสายฟ้า เข็มเจาะเกราะ เข็มแยกใบมีด เข็มปราบปีศาจ เข็มราชา เข็มหยิน เข็มทำลายมังกร เข็มจมโลกิยะ เข็มเขามังกร เข็มกำจัดดาวตก และเข็มสังหาร7เล่ม เข็มทั้ง 12 ประเภทนี้ เป็นอาวุธลับประเภทเข็มที่ทรงพลังที่สุด การสร้างรูปแบบและวัสดุที่ใช้แต่ละชนิดล้วนแตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่น เข็มเจาะกระดูก การเจาะรูด้านหน้าต้องบางและด้านหลังจะต้องทำมาจากเหล็กเนื้อละเอียด มีร่อง8ร่องบนเข็มเล็กๆ โดยระยะห่างจะต้องเท่ากันทุกประการ ซึ่งมีความสามารถในการเจาะที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ส่วนเข็มเปลวไฟสายฟ้าจะประกอบไปด้วยสารระเบิดห่อหุ้มเปลือกนอกเอาไว้ และจะต้องทำมาจากแร่เหล็กบริสุทธิ์เช่นกัน สารระเบิดที่อยู่ภายในจะต้องมีความเข้มข้นสูง เมื่อเกิดการระเบิดจะทำให้เหล็กเกิดการกระแทกกันจนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เป็นการเพิ่มพลังในการสังหาร ในส่วนของเข็มเจาะเกราะค่อนข้างคล้ายเข็มเจาะกระดูก แต่เข็มเจาะกระดูกมุ่งเป้าไปที่การป้องกันทางพลังวิญญาณ ส่วนเข็มเจาะเกราะมีเป้าหมายที่การป้องกันทางกายภาพ เช่นผิวหนังที่แข็งแกร่งของสำนักเกราะคชสารจะไม่สามารถต้านทานเข็มเจาะเกราะนี้ได้ และเข็มอื่นๆ เช่นเข็มหยิน คือเข็มพิษ เข็มทำลายมังกร จะทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตชั่วขณะ และความเร็วในการไหลเวียนของเลือดเป็น10เท่า หากไม่ได้รับการรักษา หัวใจของพวกเขาจะระเบิด เข็มเครามังกรทำมาจากทองคำขาวของคริสตัลบริสุทธิ์ หลังจากเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันจะหดตัวทันที สำหรับเข็มกำจัดดาวตกและเข็มสังหาร7เล่ม นั้นทรงพลังที่สุด พวกเขาจะตายอย่างแน่นอน หากเข็มทั้ง12ชนิดนี้ถูกยิงออกไป เว้นแต่การป้องกันของศัตรูจะอยู่ในระดับที่เข็มทั้ง12ของนกยูงลำแพนไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ เรื่องราวที่ถังซานบอกกล่าวนั้นคล้ายจะเรียบง่าย แต่มันกลับทำให้หนังศีรษะของไท่ถานชาวาบ เมื่อถังซานเอ่ยว่านกยูงลำแพนสามารถทำลายมหาปราชญ์วิญญาณได้ เขาก็ยังไม่ใคร่จะเชื่ออย่างสนิทใจ แต่หลังจากได้ยินถังซานอธิบายเกี่ยวกับเข็มทั้ง12ชนิดนี้ เขาก็รู้สึกได้ว่าอาวุธลับนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้จริงๆ นับประสาอะไรกับมหาปราชญ์วิญญาณ แม้แต่วิญญาณพรหมยุทธ์เช่นเขาก็ไม่อาจป้องกันได้ ไม่น่าแปลกใจที่นายน้อยจะบอกว่าการสร้างอาวุธลับนี้เป็นเรื่องยาก ชายชราคนนี้ได้เปิดหูเปิดตาอย่างแท้จริง การทำเข็มทั้ง12ชนิดก็ยากเกินความสามารถแล้ว นับประสาอะไรกับการทำให้นกยูงลำแพนสามารถควบคุมเข็มทั้งหมดได้ การทำสิ่งนี้จะต้องมีแผนการที่ละเอียดมาก ในขณะเดียวกันโลหะหายากทุกประเภทก็ขาดไม่ได้เช่นกัน แม้จะอยู่ในตระกูลจอมพลัง บางทีอาจมีเพียงข้าและพี่ชายอีกสองคนเท่านั้นที่มีทักษะในการสร้างมันขึ้นมา ช่างเป็นเรื่องตลกยิ่งนักที่ก่อนหน้านี้ข้าต้องการผลิตมันเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ข้าทราบแล้วว่าการสร้าง พลังอันยิ่งใหญ่เราต้องจ่ายค่าตอบแทนอันมหาศาลไม่แพ้กัน ถังซานยิ้มเล็กน้อย ในความเป็นจริงถ้าให้เวลาเขามากพอ เขาสามารถสร้างนกยูงลำแพนออกมาได้ ซึ่งนกยูงลำแพนนี้ถูกจัดว่าเป็นอาวุธอันดับที่สามของสำนักถัง ซึ่งอาวุธลับอันดับที่สองคือพายุเข็มดอกสาลี่ และอันดับหนึ่งคือดอกบัวพุดพิโรธถัง ในเมื่อเขาสามารถค้นคว้าและสร้างดอกบัวพุดพิโรธถังด้วยตัวเองได้ นับประสาอะไรกับการทำอาวุธลับ ทั้งสองชิ้นนั้น แต่การสร้างดอกบัวพุดพิโรธถังนั้นแตกต่างจากอาวุธลับทั้งสอง ซึ่งความยากที่สุดคือการผลิตดินปืน โดยดินปืนจะต้องมีความเข้มข้นพอที่จะทำให้เกิดแรงปะทุ และในบรรดา อาวุธลับทั้งสามชิ้น นกยูงลำแพนเป็นอาวุธที่ต้องการทรัพยากรจำนวนมากในการผลิต อีกทั้งการใช้งานยังยุ่งยากและต้องอาศัยทักษะ ส่วนพายุเข็มดอกสาลี่กลับใช้วัสดุที่ไม่ต้องประณีตมากนัก อาวุธลับทั้งสามเรียกได้ว่ามีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน ดังนั้นการจัดอันดับจึงขึ้นอยู่กับความยากง่ายในการผลิต การใช้งานและการหลบซ่อนอาวุธลับ ใบหน้าของถังซานเผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆ เมื่อเวลานั้นมาถึง ข้าต้องรบกวนท่านแล้ว หากเราสามารถสร้างนกยูงลำแพนได้สำเร็จ แม้จะสร้างออกมาได้จำนวนน้อย แต่ก็สามารถยับยั้งสิ่งอันตรายได้ น่าเสียดายที่ น่าเสียดายอะไรครับนายน้อย ไท่ถานเอ่ยถาม ถังซานถอนหายใจพลางกล่าวว่า น่าเสียดายที่ยังมีอาวุธลับอยู่อีกสองชนิดที่อาจไม่ได้สร้างขึ้น หากสามารถสร้างอาวุธลับทั้งสองชนิดนี้ได้ แม้แต่ราชทินนามพรหมยุทธ์ก็อาจจะถูกสังหารหรือได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เป็นไปได้ อะไรนะ ยังมีอาวุธลับอยู่อีกหรือ ไท่ถานหน้าซีดเผือดจ้องมองถังซานด้วยความตกใจ เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของถังซาน กลับไปไม่พบความผิดปกติใดๆ ถ้าอาวุธลับเหล่านี้มีจริง เช่นนั้นวิญญาจารย์จะฝึกฝนเพื่อสิ่งใดกัน ถังซานกล่าวว่า มีครับ แต่การสร้างมันขึ้นมานั้นยากเกินไป พายุเข็มดอกสาลี่เป็นอาวุธลับประเภทการโจมตีเป้าหมายแบบเดี่ยวอันทรงพลังที่สุด ส่วนดอกบัวพุดพิโรธถังเป็นอาวุธลับประเภทการโจมตีแบบกลุ่มที่สร้างความเสียหายและทรงพลังที่สุด แต่อาวุธเหล่านี้ยังไม่ได้อยู่ในแผนการของการสร้างของเราชั่วคราว ไท่ถานถามอย่างงงๆว่าทำไม หรือเป็นเพราะว่าการสร้างอาวุธลับทั้งสองนี้ยากยิ่งกว่านกยูงลำแพนที่ท่านกล่าวถึง ไม่เลย อาวุธลับทั้งสามชนิดที่ข้ากล่าวถึงเป็นอาวุธลับสามอันดับแรก นกยูงลำแพนเป็นอันดับที่สาม พายุเข็มดอกสาลี่เป็นอันดับที่สอง และสุดท้ายอาวุธลับที่มีพลังมากที่สุดคือดอกบัวพุดพิโรธถัง แต่ในด้านพลังโจมตี ดอกบัวพุดพิโรธถังไม่ได้อยู่เหนือพายุเข็มดอกสาลี่เลย ข้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ และท่านจะเข้าใจว่าเหตุใดข้าจึงบอกว่าการสร้างอาวุธลับอยู่ทั้งสองชนิดนี้เป็นเรื่องยาก ถังซานหยุดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวต่อ เช่นเดียวกับพายุเข็มดอกสาลี่ ไม่เพียงแต่อุปกรณ์ที่เป็นส่วนหลักเท่านั้น แม้กระทั่งเข็มดอกสาลี่ทั้ง 27 เข็มที่ทำหน้าที่จุดอัคคีนั้น จะต้องทำจากแร่เงินที่จมอยู่ในทะเลลึก แร่เงินนี้เป็นโลหะที่มีค่ามากกว่าแร่เหล็กบริสุทธิ์หลายสิบเท่า ซึ่งแหล่งที่มาของมันก็ยังไม่แน่นอนและไม่มีใครรู้แน่ชัด จึงเป็นการยากที่จะซื้อเพื่อนำมาทำเป็นอาวุธลับ แม้แต่ในโลกก่อนหน้าที่ถังซานจากมา ของสิ่งนี้ยังอยู่ในเพียงตำนาน เพราะวัสดุนี้เป็นวัสดุชั้นยอดในการสร้างอาวุธลับ หากพายุเข็มดอกสาลี่ทำมาจากวัสดุทั่วไป มันจะไม่อาจทำให้บาดเจ็บได้ คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพายุเข็มดอกสาลี่คือการระเบิดพลังออกมาทันที พลังการยิงของเกาทัณฑ์เทพจูเก๋อนั้นทรงพลังมากอยู่แล้ว แต่หากเทียบกับพายุเข็มดอกสาลี่ไม่อาจเทียบกันได้ คล้ายดั่งแสงหิ่งห้อยอวดแสงอยู่เบื้องหน้าแสงจันทรา ไท่ถานสูดลมหายใจเย็นเข้าลึกๆอีกครั้ง นับประสาอะไรกับการได้เห็น แม้แต่ได้ยินเขายังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีแร่เงินที่จมอยู่ในทะเลลึก เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังอย่างมาก ในขณะเดียวกันการจ้องมองไปที่ถังซานก็เพิ่มความชื่นชมอีกหลายส่วน ด้วยวัยเพียงเท่านี้ ไม่เพียงแต่เขาจะประสบความสำเร็จในฐานะวิญญาจารย์ แต่เขายังมีวิชาความรู้สูงส่งอีกด้วย ถังซานยิ้ม ผู้อาวุโส สำหรับแผนการของข้า สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างอาวุธลับที่สามารถต่อกรกับวิญญาจารย์ทั่วไปได้ ในบรรดาอาวุธลับ เราสามารถใช้เกาทัณฑ์เทพจูเก๋อเป็นหลัก เนื่องด้วยเรามีวัสดุที่สามารถสร้างเกาทัณฑ์เทพจูเก๋อเป็นจำนวนมากได้ นอกจากนี้การสร้างชิ้นส่วนต่างๆก็ไม่ยุ่งยาก ช่างตีเหล็กฝีมือดีทั่วไปก็สามารถทำได้ เพียงแต่เราต้องเก็บวิธีการประกอบขั้นตอนสุดท้ายไว้เป็นความลับ ให้รู้เฉพาะคนของตระกูลจอมพลัง ในอนาคตเราจะสร้างเกาทัณฑ์เทพจูเก๋อให้กลายเป็นอาวุธลับโดยเฉพาะของเรา สำหรับอาวุธลับระดับสูง ข้าจะรบกวนท่าน พวกเราจะค้นคว้าอย่างละเอียดด้วยกัน ตราบใดที่เราสามารถสร้างได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ไม่เพียงแต่จะขายได้ในราคาสูง แต่ยังสามารถใช้เพื่อป้องกันสำนักได้อีกด้วย ในบรรดาอาวุธลับระดับสูง เราจะอาศัยนกยูงลำแพนเป็นหลัก เมื่อฟังถังซาน ไท่ถานพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า ความคิดของถังซานนั้นใช้งานได้จริงๆ และเมื่อเขาได้เห็นเกาทัณฑ์เทพจูเก๋อ เพราะมีลักษณะโดดเด่น และใช้เหล็กบริสุทธิ์ราคาสูงกว่าทองคำ ซึ่งถูกตีไล่สิ่งแปลกปลอมออกไปแล้ว และสำหรับตระกูลจอมพลังของเขา การทำให้เหล็กบริสุทธิ์ไม่ใช่เรื่องยาก ในส่วนของนกยูงลำแพนนั้น ไท่ถานจมดิ่งอยู่กับคำบอกเล่าของถังซาน ถ้าหากเขาไม่ต้องเข้าร่วมการชุมนุมที่ใกล้เข้ามานี้ เขาคงขอร้องให้ถังซานวาดแบบออกมาทันที เพื่อที่เขาจะได้เริ่มทดลองสร้างอาวุธลับเหล่านี้ สำหรับช่างตีเหล็กแล้ว ไม่มีอะไรจะกระตุ้นจิตวิญญาณของเขาได้มากเท่าการสร้างอาวุธอีกแล้ว ในดินแดนโต้หลัวแห่งนี้เป็นโลกของวิญญาจารย์ ดังนั้นอาวุธจึงถูกมองข้ามและถูกมองว่าไม่สำคัญ ดังนั้นหากเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยอาวุธลับ อนาคตของตระกูลจอมพลังนั้นย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน ไท่ถานไม่สามารถอดทนต่อความอยากรู้ต่อไปได้ เขาเริ่มตั้งคำถามกับถังซานเกี่ยวกับการรายการละเอียดที่เป็นรูปธรรมของการสร้างนกยูงลำแพน วิธีการสร้างล้วนอยู่ในความทรงจำของถังซานอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงให้คำอธิบายโดยละเอียดกับไท่ถาน น่าสงสารหม่าหงจิ้นและไท่หลงที่ถูกไล่ไท่ถานสั่งให้ย้ายไปนั่งรถม้าอีกคัน จากการที่ฟังถังซานอธิบายอย่างไรเขาทั้งสองก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นการย้ายไปที่รถม้าอีกคันจึงไม่ใช่ปัญหาอะไร เมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงเมือง ไท่ถานก็รีบจัดหาปากกาและกระดาษเพื่อวาดแบบในรถม้าทันที จากนั้นเขาก็เริ่มไตร่ตรองว่าจะทำอย่างไร เขาไม่ต้องการปล่อยให้รายละเอียดหลุดลอย ไปแม้แต่นิดเดียว ถังซานก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเช่นกัน แม้ว่ารถม้าจะสั่นเล็กน้อย แต่เพราะการฝึกฝนอันแข็งแกร่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่มีผลกระทบอันใดต่อเขา เมื่อมองดูไท่ถานคล้ายกับเขามองเห็นตัวเองในอนาคต นอกจากการเคารพต่อผู้อาวุโสแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองจึงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคนประเภทเดียวกันมารวมตัวกันเวลาย่อมผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุด เมืองมังกรผงาดอันเป็นจุดหมายปลายทางของพวกเขาก็ใกล้เข้ามาทุกที ท่านปู่ครับ ไท่หลง ร้องเรียกจากด้านนอกของรถม้า ไท่ถานกล่าวด้วยน้ำเสียงเจือความขุ่นเคืองเล็กน้อย ข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าห้ามรบกวน รอยยิ้มของไท่หลงแข็งค้าง มุมปากกระตุก นี่ก็เกือบจะครึ่งเดือนแล้ว ตั้งแต่เริ่มออกเดินทาง ถังซานและไท่ถานยังไม่ได้ก้าวออกจากรถม้าแม้แต่ก้าวเดียว กระทั่งตอนดึกไท่หลงและหม่าหงจิ้นก็ยังคงได้ยินเสียงการสนทนา หรือแม้กระทั่งเสียงโต้แย้งดังมาจากทั้งสองคน บางครั้งต้องเผชิญกับปัญหาสำคัญในการสร้างอาวุธลับ ไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสหรือเด็กหนุ่ม ทั้งสองล้วนไม่ยอมประนีประนอมให้แก่กัน ไท่หลงคิด กับตนเอง นี่ถ้าใครมาพบและไม่เคยรู้จักพวกเขามาก่อน คนผู้นั้นคงคิดว่าถังซานต่างหากล่ะคือหลานที่แท้จริงของไท่ถาน ท่านปู่ เรามาถึงชายแดนของจักรวรรดิแล้ว เจ้าหน้าที่ชายแดนต้องการตรวจตรารถม้าของเรา ข้าต้องรบกวนท่านและนายน้อยออกจากรถม้าสักพัก เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Ang Pao Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อั่งเปาได้ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ